แม่คะ ทำไมแม่มานอนตรงนี้ล่ะคะ
เบาเสียงหน่อยสิ ลูกต่อเพิ่งจะหลับ ตั้งแต่เล็กจนโตอ่ะ แม่ต้องกล่อมลูกต่อแบบนี้ทุกวัน ถ้าไม่งั้น ลูกต่อก็ไม่หลับน่ะ
แต่ว่าหนูล็อกประตูแล้วนะคะแม่ แม่เข้ามาได้ยังไงคะ
ไม่ต้องห่วงหรอก แม่ไปปั๊มกุญแจมาอีกดอก ลูกนอนต่อเถอะนะ
คุณ ตื่นแล้วเหรอ
คุณ ทำไมแม่ถึงเข้าออกห้องเราได้ตามใจแบบนี้ล่ะคะ
คุณ นั่นเขาเป็นแม่ผมนะ เขาจะเข้ามาหาเราเมื่อไหร่ก็ได้
ไม่ได้สิคะ เราก็ต้องมีเวลาส่วนตัวนะคุณ
เห็นไหม สงสัยแม่ได้ยินที่คุณพูดแน่นอนเลย ถึงได้อารมณ์เสียแบบเนี้ย คุณนี่จริงๆเลย
อ้าว ทำไมแม่มาอยู่ที่นี่ล่ะคะ
วันนี้แม่ขอนอนที่นี่นะ
ไม่ได้นะคะแม่ หนูกับต่อแต่งงานกันแล้วนะคะ
หมายความว่ายังไง ฉันมานอนกับลูกชายฉัน มันเป็นเรื่องน่าอายอะไรตรงไหน
หนูไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้นค่ะแม่
โอ๊ย โอ๊ย
แม่ครับ แม่เป็นอะไรหรือเปล่าครับ
แม่แค่มาจัดที่นอนให้ลูกอะ แล้วพอเมียลูกเข้ามาก็ผลักแม่
นี่คุณ คุณทำแบบนี้กับแม่ผมได้ไงฮะ
โอ๊ย
นี่คุณ
หยุด ห้ามใครทำร้ายแม่ผมทั้งนั้น ไม่เป็นไรนะครับแม่ แม่ครับ งั้นเดี๋ยวแม่นอนกับผมที่นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะไปหายามาทาให้
ลูกแม่กตัญญูที่สุดเลย
งั้นเดี๋ยวผมไปเอายาก่อนนะครับแม่ นี่คุณ คุณจะไปไหนเนี่ย
ฉันทนไม่ไหวแล้ว เชิญคุณอยู่กับแม่คุณสองคนเลยนะ ฉันไม่เอาด้วยแล้ว
คุณ ใจเย็นก่อนสิ คุณรู้ไหม ตอนที่ผมเกิดมา แม่แท้ๆของผมก็เอาผมไปทิ้ง จนแม่คนนี้เก็บผมมาเลี้ยง ผมเกือบตายไปแล้วนะคุณรู้ไหม แม่เขาก็เลี้ยงผมมาจนโต ได้ป่านนี้แล้วอะ ตั้งแต่นั้นมา สุขภาพของแม่เขาก็ไม่ค่อยแข็งแรง คุณ ถ้าไม่มีแม่เขาในวันนั้นอะ ก็ไม่มีผมในวันนี้นะ
แต่เขาก็ไม่ใช่แม่แท้ๆของคุณนะ ในเมื่อเรื่องมันเป็นแบบนี้ ฉันจะพยายามเข้าใจคุณกับแม่ให้มากขึ้นนะ
คุณ ผมรับปากคุณนะ ผมจะคุยกับแม่ แล้วก็ผมจะค่อยๆหากับแม่ออกมา
ค่ะ งั้นต่อไปเนี้ย เราจะช่วยกันดูแลแม่นะ
ครับ ขอบคุณคุณมากเลยนะ
อีนางตัวดี แกกล้ามาหว่านเสน่ห์ใส่ลูกชายฉันอย่างนั้นเหรอ ฉันต้องไล่แกออกจากบ้านให้ได้ คอยดู ลูกขวัญ แม่ขอโทษ อย่าโกรธแม่เลยนะ แม่ โอ้ตอบมันเกินไป
ไม่เป็นไรหรอกค่ะแม่ จากนี้ไปหนูกับต่อจะดูแลแม่เองนะคะ
ลูกขวัญช่างเป็นสะใภ้ที่ดีจริงๆเลย
ขอบคุณค่ะแม่ งั้นแม่ขึ้นไปพักผ่อนก่อนนะคะ เดี๋ยวหนูเก็บของเสร็จหนูตามขึ้นไปค่ะ คุณ งั้นคุณพาแม่ขึ้นไปนอนก่อนนะ
ครับ ไปครับแม่
อุ๊ย ทำไมเนื้อตัวสกปรกมอมแมมแบบนี้ล่ะ
แม่ครับ แม่อย่าทำแบบนี้นะครับ เดี๋ยวขวัญกลับมาเห็นเข้า มันจะไม่ดี
ไม่เป็นไรหรอก แม่ก็อาบให้ลูกตั้งแต่เล็กจนโตแล้ว
ซื้อสร้อยที่แม่ชอบให้ แม่ต้องดีใจมากแน่ๆเลย
แม่ครับพอเถอะครับ เดี๋ยวขวัญเขากลับมา มันจะดูไม่ดีจริงๆนะครับแม่
ไม่เป็นไรหรอก อุ๊ย ล้างตรงนั้นก่อน
เออแม่ เออ ขวัญ ขวัญ มันไม่ใช่ที่คุณเห็นนะ
ทำไมพวกคุณสองคนทำแบบนี้กับฉัน
ทำไมเหรอ ฉันก็อาบน้ำให้ลูกฉันตั้งแต่เล็กจนโต อาบมาตั้งยี่สิบกว่าปีแล้วเธอมีปัญหาอะไรเหรอ
ฉันทนไม่ไหวแล้ว ฉันอยู่ไม่ได้แล้วจริงๆ
คุณเดี๋ยวก่อนสิคุณขวัญ ขวัญเดี๋ยวก่อน คุณเดี๋ยวก่อนสิคุณ คุณฟังผมอธิบายก่อนสิ ต่อไปนี้ผมจะไม่ให้แม่ทำแบบนี้อีกแล้ว ผมจะไม่ให้แม่อาบน้ำให้ผมอีกแล้ว นะคุณนะ
พวกคุณทำกับฉันเกินไป ฉันอยู่ไม่ได้แล้วจริงๆ ฉันจะกลับบ้านฉัน
เดี๋ยวก่อนสิคุณฟังผมก่อนสิ เออคุณคุณเป็นอะไรหรือเปล่าคุณ คุณคุณคุณเป็นอะไรคุณ เดี๋ยวผมพาคุณไปโรงพยาบาลนะ
กลับมาแล้วเหรอลูกต่อ
เออแม่ครับ แม่ ตอนนี้ ขวัญท้องแล้วนะครับ แม่อย่าทำแบบนี้กับผมอีกนะครับ ผมโตแล้วแล้วก็ผมจะเป็นพ่อคนแล้วด้วย
โอ๊ยลูกต่อแม่ปวดหัว โอ๊ยโอ๊ย ช่วยแม่ด้วยแม่ไม่ไหวแล้วลูกช่วยแม่ด้วย
คุณ
โอ๊ยแม่ลูกต่อแม่ปวดหัว
ไม่ต้องไปสนใจหรอก แม่น่าจะแกล้งป่วยอีกอะ
โอ๊ยปวดมากเลยโอ๊ย
คุณ แต่ฉันว่าเราทิ้งแม่ไว้แบบนี้ไม่ดีมั้ง
โอ๊ยมาแล้วฉัน โอ๊ยช่วยแม่ด้วย
แม่จะปวดจริงๆก็ได้นะ
คุณ
โอ๊ยลูกต่อแม่ปวดหัว
ผมรู้จักแม่ผมดีนะ ยิ่งเราเอาใจแกมากอะ
โอ๊ย โอ๊ย
แกก็ยิ่งได้ใจ
ช่วยแม่ด้วยแม่ไม่ไหวแล้วลูกโอ๊ยลูกต่อแม่ปวดหัวมากเลยลูกช่วยแม่ด้วย
ไปขึ้นห้องกันเถอะ
เพราะแกคนเดียว อีขวัญที่ทำให้ต่อห่างเหินกับฉัน ลูกขวัญ แม่เอาน้ำเต้าหู้มาฝากน่ะ
พอดีหนูแพ้ถั่วเหลืองอะค่ะแม่
ชิมหน่อยนะ นิดนึง
เออหนูกินไม่ได้จริงๆค่ะแม่
ดีต่อลูกในท้องนะ
แม่คะทานไม่ได้จริงๆค่ะแม่
หน่อยนึงดีต่อลูกในท้อง
แม่ หนูขอโทษ
หกหมดเลยเห็นไหม ไม่กินก็ไม่ต้องกิน
แม่คะ หนูปวดท้องมากเลย แม่เรียกรถโรงพยาบาลให้หนูหน่อยนะคะแม่ แม่ช่วยเรียกรถโรงพยาบาลให้หนูหน่อยนะคะแม่เออ
ทำไมฉันต้องเรียก
ทำไมแม่ทำแบบนี้ล่ะคะ แม่ช่วยหนูด้วยนะ นี่มันหลานแม่นะคะแม่
หลานฉันงั้นเหรอ มันไม่ใช่หลานแท้ๆของฉัน ต่อมันก็ไม่ใช่ลูกแท้ๆของฉันด้วย แกไม่รอดหรอก
ทำไมแม่พูดแบบนี้ล่ะคะแม่ อ๋อหนูปวดท้องอะแม่
คิดจะแย่งต่อไปจากฉันงั้นเหรอ แกฝันไว้ก่อนเถอะ
ไม่นะแม่ แม่ช่วยหนูด้วยนะ แม่ เลือดเต็มเลยอ่ะแม่ช่วยหนูด้วย แม่ช่วยหนูด้วยค่ะแม่ แม่แม่ช่วยหนูด้วย
ฮัลโหล ต่อเหรอลูก แวะซื้ออาหารเสริมมาให้ลูกขวัญด้วยนะ เดี๋ยวเจอกันจ้ะ
ขวัญ คุณ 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 คุณตื่นสิคุณ คุณ ตื่นสิขวัญ
ครั้งแรก ไม่สำเร็จ แต่ครั้งเนี้ย มึงไม่รอดแน่
หมอครับ ลูกกับเมียผมเป็นไงบ้างครับหมอ
ทางเราขอแสดงความเสียใจด้วยนะคะ ทางเราทำอย่างสุดความสามารถแล้วค่ะ
หมอ ไม่จริงใช่ไหมครับหมอ คุณ
คุณ ลูกล่ะ ลูกอยู่ไหน
หมอบอกว่า ลูกเราไม่อยู่แล้วอ่ะ
ลูก จริงอะ
คุณ ผมขอโทษนะ ผมน่าจะเชื่อคุณตั้งแต่แรกอะ เราสองคน จะไม่กลับไปอยู่กับแม่อีกแล้วนะ ผมจะพาคุณไปอยู่ที่อื่น เราไปอยู่ที่อื่นด้วยกันนะ
ลูก ลูกแม่ ลูก
คุณ
เพราะแม่ของคุณเลยอ่ะ ฉันไม่น่ามาอยู่กับพวกคุณตั้งแต่แรกเลย
ไม่เอานะคุณ คุณ ผมขอโทษ ผมขอโทษนะ นะคุณนะ ต่อไปอ่ะ ผมจะดูแลคุณเองนะ ค่อยๆนะครับคุณ
กลับมาแล้วเหรอลูก
ทีนี้แม่คงสะใจมากใช่ไหม ที่ลูกหนูไม่มีโอกาสได้ลืมตาดูโลกอ่ะ
แม่ทำอะไรหรอ
แม่เลิกตอแหลสักทีได้ไหมคะ
แม่ครับ ผมรู้เรื่องหมดทุกอย่างแล้วนะครับ ทำไมแม่เป็นคนแบบนี้ล่ะครับ ทำไมแม่ทำร้ายขวัญแบบนี้ล่ะครับ
แม่ทำอะไรเหรอลูก
แม่ไม่ต้องมาเสแสร้งหรอกครับ ผมตัดสินใจกับขวัญแล้ว ผมกับขวัญ เราสองคนจะย้ายออกไปอยู่ข้างนอก แล้วก็ปล่อยให้แม่ใช้ชีวิตอยู่บ้านหลังนี้คนเดียว แล้วผม จะไม่กลับมายุ่งกับแม่อีก ไปคุณ เราขึ้นมาเก็บของเถอะ
ลูกต่อ หยุดนะต่อ จะทิ้งแม่ไปไหนไม่ได้นะ ลูกจะไปไหนไม่ได้นะลูกต้องอยู่กับแม่ลูกต้องอยู่กับแม่ แม่จะไม่ทำร้ายขวัญแม่จะไม่ทำร้ายขวัญอีกแล้วลูก
แม่แม่ปล่อยผมปล่อยผมแล้วครับแม่
ต้องอยู่กับแม่
คุณ ฉันว่าเราไม่ต้องเก็บแล้วล่ะของอ่ะ เราทิ้งทุกอย่างไว้ที่นี่ ทิ้งสิ่งไม่ดีไว้ที่นี่ให้หมด อะไรที่มันไม่ดีอ่ะทิ้งไว้ที่นี่ให้หมด เราไปเริ่มต้นใหม่กันนะคุณ
ครับ
ทิ้งแม่ไปนะลูก แล้วแม่จะอยู่กับใคร อย่าทิ้งแม่เลยมือ แม่จะอยู่กับใคร ลูกต่อ โอ้ยช่วยแม่ด้วย ช่วยแม่ด้วยลูก
อันนี้ไม่มีจังหวะพูดไง
รอจังหวะแม่
แม่พูดแม่พูดตลอดเลยเข้าใจไหม
แม่ร้องนิดเดียวพอแล้ว
หน่อยนึง
แม่ พี่จะรู้เราทำไมล่ะ
มาต่อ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 
ไม่พี่ พี่เฉินนะจะหัวเราะทำไมก็มันก็จะจบอยู่แล้วจบอยู่แล้ว แม่
หน่อย
แม่
อย่าหัวเราะสิ
กำลังจะได้ คิดจะแย่งต่อไปจากฉันงั้นเหรอได้ไหมอ่ะได้ไหมอ่ะ ไม่ได้
ไม่มีไง ไม่มีแต่อามา
ตัดไม่ได้เหรอตัดไม่ได้เหรอ